เอาลงเพจนะลงเพจ
ลูกค้า ลูกค้าน่ารักมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมีเอ่อโปรโมชั่นแถมหมักผมให้พี่แตนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แก้ผมงอ สูตรเด็ดนะคะ เนี่ยถ้าทำแล้วสวยนะคะ เชิญลูกค้ามาทำได้เลยจ้า อันนี้งอกประมาณนี้เนาะอ่ะมีปรับปลายปรับปลาย พี่แตนไม่ได้กุไม่ได้อะไรใช่ไหมคะอ่าอันนี้อันนี้ลงเพจเนาะแต่อันนี้เพิ่งคิดนะคะนี่ผม
แล้วก็ทำสี
นั่นไงฟอกด้วย
แต่ทีนี้ ทีนี้เราผมมันยาวมาขนาดนี้แล้วก็ตัดออกเรื่อยๆนี้มันก็จะเหลือไปปลายๆเนี่ยค่ะที่มันจะเหลือฟอกนะคะเนี่ยค่ะ
อ่ะอันนี้ อันนี้จะอธิบายฟังว่าหนึ่งน้องเขาต้องการมาปิดผมขาวนะคะ แล้วก็จะทำ volume เนาะ ทีนี้ volume เราก็คุยกันก่อนว่าถ้าทำได้ก็จะทำถ้าทำไม่ได้ก็ต้อง test ดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่าโดยการเอ่อใช้ครีมนะคะ test ก่อนว่าวันนี้เราจะ volume ได้ไหมนะคะ สภาพผมคือฟอกมาแล้ว แล้วก็ทำสีทุกๆประมาณ
ทุกสองสองเดือน
อ่าสองเดือนนะคะเอาบริเวณที่ ที่น่าจะอ่อนแอที่สุดแล้วกัน อ่า ตรงนี้นะคะ test เลยอ่า test แล้วก็ห่อเอาไว้นะคะ สักสักห้าถึงสิบนาทีก็รู้เรื่องแล้วนะคะว่า ผมฟอกเนี่ยจะผ่านการดัดได้ไหมนี่เราใช้ครีมแข็งแรงเลยนะคะ อืมโอเค ทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ นะคะ
ค่ะ
ต้องเอาตัวนี้ไหม
ค่ะ ด้วยค่ะกิฟค่ะ
ยิบใหญ่เลย.